สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลใน 5 คู่วันนี้นะครับเราก็ไปเน้นที่ศึกฟุตบอลในลีกยุโรปนะครับแล้วก็จะมี 1 คู่เป็นฟุตบอลในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพในรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วิเคราะห์บอลวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพ 2022 รอบรองชนะเลิศนะครับเป็นคู่ระหว่างบูกินาฟาโซนะครับเจอกับเซเนกัลคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาร์ทออมนิสปอร์ตเดดูอาร่านะครับเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งบูกินาฟาโซนะครับในรายการนี้เริ่มนัดแรกแพ้กับแคเมรูนไป 1-2 นะครับชนะเคปเวิร์ด 1-0 แล้วก็นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเสมอกับเอธิโอเปียไป 1-1 นะครับส่วนรอบ 16 นะครับเป็นการเสมอกับกาบอง 1-1 แล้วก็เป็นบูกินาฟาโซเอาชนะจุดโทษด้วยสกอร์ 7-6 นะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายเอาชนะตูนิเซียไป 1-0 นะครับก่อนที่จะมาเจอเซเนกัลในวันนี้ส่วนเซเนกัลนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดแรกเอาชนะซิมบับเวมา 1-0 นัดที่ 2 เสมอกินี 0-0 นัดที่ 3 ก็เสมอกับมาลาวีมา 0-0 นะครับรอบ 16 นะครับเอาชนะหมู่เกาะเคปเวิร์ดไป 2-0 และรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเอาชนะอีควาตอเรียลกินีมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 5 นัดหลังสุดบูกินาฟาโซไม่เคยเอาชนะเซเนกัลได้เลยนะครับเป็นการเสมอกันไป 3 ครั้ง แล้วก็เป็นเซเนกัลครับเอาชนะได้ 2 ครั้งครับเรามาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบูกินาฟาโซเก็บชัยชนะไปได้4นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บูกินาฟาโซเอาชนะตูนิเซียในรอบที่แล้วมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับส่วน ทีมเยือนนะครับเซเนกัลนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดเสมอ 3 โดยที่ 10 นัดหลังสุดนี้เซเนกัลยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งบูกินาฟาโซนะครับวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีนะครับจะมีรายงานตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนอยู่ 1 รายก็จะเป็นดังโก้ควอตตาล่านะครับและก็อีก 1 รายนะครับที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นชิบิลควอตตาล่านะครับโดยวันนี้นะครับกามูมาโลกุนซือของทีมนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับกลางรับ 2 ตัววันนี้จะใช้อาดามากีล่าจับคู่กับบาตีตูเล่นะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้อาร์เซเน่บองเตชิลิวบายาล่าแล้วก็กุสโวซองกาเล่นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าวันนี้จะใช้ศูนย์หน้าตัวเก่งประจำทีมอย่างเบอร์ชานจาวเล่ลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนเซเนกัลนะครับความพร้อมในวันนี้จะมีข่าวดีก็ตรงที่ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับโดยวันนี้ครับอาริซูซิเซ่กุนซือของทีมนะครับจะวางระบบ 4-3-3 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้จะใช้ซิคูกูยาเต้นัมปเลสเมนดี้แล้วก็อิลิซากานาเกนะครับแล้วก็ 3 ประสานในแดนหน้าวันนี้จะใช้อิสมาลาซาฟามาลาดีดีอูแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีชื่อชั้นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับในทวีปแอฟริกาเนี่ยทีมอย่างบูกินาฟาโซนะครับในวันนี้ถือว่าเป็นม้ามืดอย่างแท้จริงนะครับถ้าเจาะฟอร์มแค่ 5 นัดหลังสุดนะครับบูกินาฟาโซเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับโดยเฉพาะนัดที่แล้วในการเจอตูนิเซียซึ่งตูนิเซียเองก็เป็นยอดทีมของในทวีปแอฟริกานะครับบูกินาฟาโซเอาชนะมาได้ 1-0 แล้วก็วันนี้ต้องมาเจอกับเซเนกัลส่วนเซเนกัลนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ 5 นัดหลังสุดนี้เซเนกัลนะครับไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเราไปเจาะลึกที่ตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับผู้เล่น top player ของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งบูกินาฟาโซนะครับผู้เล่นที่มีค่าเรตติ้งหรือผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นกุสตาโวซองกาเล่นะครับที่มีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.13 นะครับส่วนฝั่งเซเนกัลก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ที่มีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.41 นะครับเรียกได้ว่าสูงมากๆรองลงมาก็จะเป็นบูน่าซานะครับที่มีค่าเรตติ้งอยู่ที่ 7.13 นะครับดาวซันโวของทั้ง 2 ทีมนะครับซึ่งบูกินาฟาโซเนี่ยก็จะมีถึง 3 รายที่ยิงคนละ 1 ประตูนะครับก็จะเป็นเบอร์ชานจาเร่ชิริวบายาล่าแล้วก็เดงโก้ควตาล่านะครับที่กดไปแล้วคนละลูกนะครับส่วนฝั่งเซเนกัลก็จะมีซาดิโอมาเน่ที่เป็นดาวซันโวในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับกดไปแล้ว 2 ประตูรองลงมาก็จะเป็นซิคูกุยเต้กับฟามาล่าดีดีอูนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นนะครับชื่อชั้นทีมแล้วก็ระบบการเล่นเนี่ยโดยเฉพาะในรายของนักเตะทีมเยือนอย่างเซเนกัลนะครับดูดีและมีภาษีมากกว่าที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงได้ยิ่งถ้ามาเจาะลึกตัวผู้เล่นนะครับเซเนกัลก็จะมีผู้เล่น big name ที่ไปค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนัมโปลิสเมนดี้เลสเตอร์ซิคูกุยเต้คริสตัลพาเลสอิดิซ่ากานาเกนี่อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนี่เป็นผู้เล่นในแดนกลางแล้วก็ผู้เล่นแนวรุกอย่างอิสมาลาซาที่อยู่กับวัตฟอร์ดหรือแม้กระทั่งซาดิโอมาเน่ที่อยู่กับยอดทีมอย่างลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าขุมกำลังของเซเนกัลค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับส่วนฝั่งบูกินาฟาโซนะครับผู้เล่นที่เราพอจะคุ้นหูก็จะเป็นเบอร์ทานตาวเร่ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมที่ค้าแข้งอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับนอกนั้นก็จะมีบางรายที่ค้าแข้งอยู่กับทีมยุโรปซึ่งก็ขนาดทีมจะเล็กลงมาหน่อยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมชาติเซเนกัลต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ จาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้เซเนกัลจะปิด job ภายใน 90 นาทีด้วยการเอาชนะบูกินาฟาโซได้ ถึงแม้ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของเซเนกัลจะมีฟอร์มฝืดไปบ้างนะครับแต่เชื่อว่ายิ่งเล่นยิ่งเข้าฝักยิ่งเล่นยิ่งเข้าขา ฉะนั้นเกมวันนี้คู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมแนะนำไปที่เซเนกัลเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับ เราข้ามไปที่ศึกฟุตบอลลีก EFL Championship ของประเทศอังกฤษครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างฮัดเดนฟิลด์ทาวน์เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามจอห์นสมิธสเตเดียม เตะกันในเวลาตี 2:45 นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับอยู่อันดับที่ 7 ครับ แข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 38 เสียไป 34 ประตูมีอยู่ 45 คะแนนครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับอยู่อันดับที่ 23 นะครับแข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 8 เสมอ 12 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 28 เสียไป 28 ประตู ถ้านับคะแนนจากการที่ดาร์บี้นับจากผลการแข่งขันจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ 36 คะแนนนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยดาร์บี้ติดปัญหาเรื่องกฎการเงินในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้ดาร์บี้เคาน์ตี้ถูกหักไปถึง 21 คะแนนซึ่งคะแนนตอนนี้ของดาร์บี้เคาน์ตี้มีอยู่แค่ 15 คะแนนเพียงเท่านั้นนำบาร์ลี่ที่เป็นทีมบ๊วยของตารางอยู่ที่ 1 คะแนนนะครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 4 แล้วก็เป็นฝั่งดาร์บี้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดครับ เรามาส่องฟอร์มของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 5 โดยที่ 10 เกมหลังสุดนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับเปิดบ้านเสมอกับสโต๊กมา1-1ครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ดาร์บี้นะครับเปิดบ้านเสมอกับเบอร์มิงแฮมไปด้วยสกอร์2-2 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับฮัดเดนฟิลด์นะครับภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอสเกอร์เบลานนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีอยู่ 3 รายก็จะเป็นโรนัลโดแอรอนส์อเล็กบายโกแล้วก็เวลลี่โควิลนะครับโดยที่วันนี้เกอร์เบลานกุนซือของทีมจะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยที่จะใช้จอร์จโคโลมาจับคู่กับเดนนี่ซินานี่ลงเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์ในเกมรุกวันนี้นะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้แดนนี่วอร์ดศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 26 นัด กดไปถึง 10 ประตู ลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้นะครับ ความพร้อมในวันนี้นะครับ จะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่ 1 รายก็จะเป็นคามิลยอสเวียกนะครับแล้วก็ 1 รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นลาเวลมอริสันนะครับ ส่วน 1 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นคริสเตียนเบลิกนะครับ โดยวันนี้คาดว่าเวลูนี่นะครับจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับ วันนี้จะใช้แม็กเบิร์ดเลียมทอมสันแล้วก็เจสันไนท์นะครับผนึกเล่นในแดนกลางนะครับ แล้วก็ 3 ประสานในแดนหน้าวันนี้จะใช้เฟซี่อีโบเซเล่ลุกแพลงแล้วก็ชอมลอเลนลงเล่นเป็น 3 ประสานในแดนหน้าวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนน ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เจ้าบ้านนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์อยู่อันดับที่ 7 เนี่ย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 3 โดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ รวมไปถึง 10 นัดที่ผ่านมาฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ยังไม่เคยแพ้ใครด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้นะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งฟอร์มโดยรวมแล้วของดาร์บี้ถือว่าทรงๆนะครับ ไม่ถือกับว่าขี้เหร่มาก แต่ว่าการที่ดาร์บี้ต้องมาอยู่ท้ายตาราง โดยที่ดาร์บี้โดนหักไปถึง 21 คะแนนเนี่ยทำให้แต่ละนัดของดาร์บี้ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ามีสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นฟอร์มการเล่นในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ในฤดูกาลนี้ จาก 14 เกมฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับชนะไป 4 เสมอ 4 แพ้ไป 3 นะครับ เรียกได้ว่าผลงานการเล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผลงานการเล่นในทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก 14 เกมนะครับชนะไป 2 เสมอ 6 แพ้ไป 6 เกม ฟอร์มการเล่นไปทีมเยือนของดาร์บี้ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับถ้าเทียบกับผลงานโดยรวม เรามาเจาะที่ตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับ ผู้เล่นที่เป็น top player ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ค่าเรตติ้งมากสุดของฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ก็จะเป็นเลวิสโอเบอันนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมเนี่ยมีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.11 นะครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้นะครับก็จะเป็นเคอร์ติสเดวิดนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมที่มีค่าเรตติ้งสูงที่ 7.04 นะครับ แล้วก็ดาวซัลโวของทั้ง 2 ทีมนะครับ อย่างที่บอกครับเจ้าบ้านก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดที่กดไปแล้ว 10 ประตู ในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าฟอร์มก็กำลังเข้าฝักเลยนะครับ ส่วนฝั่งดาร์บี้นะครับก็จะมีทอมลอเรนซ์แนวรุกตัวเก่งประจำทีมเนี่ยกดไปแล้ว 8 ประตูให้กับดาร์บี้ในฤดูกาลนี้ ส่วนผู้เล่นที่แอสซิสต์มากที่สุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านก็จะเป็นโชบาโทมัสนะครับที่แอสซิสต์ให้เพื่อนไปแล้ว 8 ลูกนะครับ แล้วก็ฝั่งดาร์บี้ก็จะเป็นทอมลอเรนซ์ที่แอสซิสต์ให้เพื่อนไปแล้ว 4 ประตูนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นคุณภาพนักเตะนะครับในเกมวันนี้ถือว่าค่อนข้างจะสูสีและราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นกับคุณภาพเตะที่ค่อนข้างจะสูสีนะครับแต่ว่ามาส่องสถิติ1ตัวของดาร์บี้ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีก็จะเป็นการเล่นเป็นทีมเยือนที่ชนะเพียงแค่ 2 นัดจาก 14 เกม ฉะนั้นเกมวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมยังมองว่าประสิทธิภาพของฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีดีพอที่จะเอาชนะดาร์บี้ในเกมนี้ได้ฉะนั้นครับเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เฉือนชนะฟันธง มากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ระหว่างบาร์ลี่ครับเจอกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามโอ๊กเวลสเตเดียมเตะกันในเวลาตี 2:45 นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาร์ลี่นะครับอยู่อันดับที่ 24 แข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ไป 17 เกม ยิงได้ 17 เสียไป 42 ประตูมีอยู่ 14 คะแนนครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับอยู่อันดับที่ 20 นะครับแข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะไป 7 เสมอ 5 แพ้ไป 15 เกม ยิงได้ 30 เสียไป 48 ประตูมีอยู่ 26 คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด บาร์ลี่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้ง เสมอกันไป 4 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งคาร์ดิฟครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของบาร์ลี่เก็บชัยชนะไปได้ 0 ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่า 10 นัดที่ผ่านมาของบาร์ลี่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับ เสมอไป 4 แล้วก็เป็นการแพ้ไปถึง 6 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่บาร์ลี่เปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไป 1-0 ครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่คาร์ดิฟเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 2-1 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับบาร์นสลีย์นะครับ ความพร้อมในวันนี้กุนซืออย่างโปย่าอัสบาสกี้ก็ต้องปวดหัวไม่น้อยนะครับ เนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว และผู้เล่นที่บาดเจ็บส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นตัวหลักด้วยนะครับ ก็จะมีถึง 7 รายด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นนาโปอาเมล คลาร์กโอดอร์ วิกตอร์อาเดโบเยโจ แคลลัมบิสเตน เคอรี่วูดวอลคาร์สตันมอริสแล้วก็เลียมคิชชิงนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าอาร์สบาสกี้กุนซือของทีมจะวางระบบ 3-5-2 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะใช้คัลลัมสไตล์แมทธิวโวฟแล้วก็จอห์นเบนสันนะครับคู่หน้าวันนี้จะใช้อารอนเลยาอิเซกาจับคู่กับเดวันเต้โคนะครับที่ทั้ง2รายนะครับลงเล่นในฤดูกาลนี้คู่กันเนี่ยทำประตูไปได้เพียง 4 ประตูนะครับ ส่วนคาร์ดิฟนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีเลยนะครับ ก็จะมีผู้เล่นอยู่ 2 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นคีฟเฟอร์มัวกับลูบินโควิลนะครับ โดยวันนี้คาดว่ากุนซืออย่างสตีฟมอริสันจะวางระบบ 3-5-2 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับ วันนี้จะใช้ทอมมี่ดอย โจลอยส์แล้วก็ไลอันวินเชลนะครับ แล้วก็คู่หน้าวันนี้จะใช้แม็กวัตเตอร์จับคู่กับจอร์แดนฮูกิลนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีฟอร์มการเล่นและผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นคาร์ดิฟนะครับที่มีผลงานและฟอร์มการเล่นดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคาร์ดิฟนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของคาร์ดิฟเองก็ทรงๆนะครับแต่ก็ไม่ถือกับมีฟอร์มที่ดีมาก ส่วนฝั่งบาลี่นะครับก็ยังคงย่ำแย่เช่นเดิมนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึง 10 เกมเนี่ยรวมไปถึง 10 เกมเนี่ยบาลี่เองก็ไม่สามารถเอาชนะใครได้ด้วย โดยที่ใน 5 เกมนะครับมีเกมที่เสมอไป 1 เกมกับบาโลในศึก FA ครับก่อนที่จะเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษได้นะครับแล้วก็อีก 4 เกมที่เหลือเป็นการแพ้ไป 4 เกมเลยนะครับแล้วก็สถิติที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นฟอร์มการเล่นในบ้านของบาลี่นะครับในฤดูกาลนี้นะครับการเล่นในทีมเหย้าจาก 13 เกมบาลี่เอาชนะได้เพียงแค่ 2 เกมนะครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เกม ส่วนฝั่งคาร์ดิฟนะครับการเล่นในทีมเยือนก็จาก 14 เกมชนะไป 4 เสมอ 4 แพ้ไป 6 ผลงานการเล่นในทีมเยือนก็ไม่ถึงกับดีมาก แต่การที่บาลี่มีผลงานการเล่นในบ้านที่ย่ำแย่นั้นดูทรงแล้วน่าจะแย่กว่านะครับเราไปดูผู้เล่นที่เป็น top player กันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับบาลี่ที่มีค่าเรตติ้งสูงสุดก็จะเป็นมิเชลฮาริกนะครับเซนเตอร์ฮาฟตัวเก่งของทีมมีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.06 นะครับส่วนคาร์ดิฟก็จะเป็นเอเดนฟลินต์นะครับซึ่งวันนี้จะไม่มีชื่อลงเล่นนะครับแล้วก็ดาวซัลโวประจำทีมนะครับเริ่มจากบาลี่ก็จะเป็นคารีวูดวาลนะครับที่กดไปแล้ว 4 ลูกนะครับส่วนฝั่งคาร์ดิฟก็จะเป็นคิฟเฟอร์มัวนะครับที่กดไปแล้ว 5 ประตู โดยในคิฟเฟอร์มัวคาดว่าจะไม่มีชื่อลงเล่นในวันนี้นะครับแล้วก็ผู้เล่นที่แอสซิสต์เพื่อนนะครับฝั่งเจ้าบ้านบาลี่ก็จะเป็นบิชแชนนะครับที่แอสซิสต์ไปแล้ว 3 ลูก แล้วก็คาร์ดิฟนะครับก็จะเป็นไลอันกิลนะครับที่แอสซิสต์เพื่อนไปแล้วถึง 9 ประตูเลยทีเดียวนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับถ้าหากว่าเราเทียบฟอร์มการเล่นคุณว่าผู้เล่นจากที่เห็นนะครับทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟซิตี้ดูดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจน rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับคู่นี้คิดไม่ยากครับเลือกเชียร์ที่ฝั่งทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟซิตี้ซึ่งกำลังมีความมั่นใจนะครับจากเกมที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ซึ่งฟอเรสต์เองเป็นทีมที่ฟอร์มดีมาโดยตลอดมาสะดุดท่าแพ้กับคาร์ดิฟทำให้ทีมเยือนอย่างคาร์ดิฟในวันนี้กำลังมีความมั่นใจบวกกลับมาเจอกับทีมบ๊วยแล้วก็ทีมที่ฟอร์มสุดบูอย่างบาลี่ วันนี้คาร์ดิฟจะไม่แพ้บาลี่อย่างแน่นอน และเชื่อว่าในเกมวันนี้คาร์ดิฟซิตี้จะมาเอาชนะบาร์นสลีย์ได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ เป็นศึกฟุตบอลโกปาเดเลนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างบาเลนเซียเจอกับกาดิชนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เตะกันที่สนามเมสตายาสเตเดียมนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของลาลิก้ากันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับบาเลนเซียอยู่อันดับที่ 10 นะครับ แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 35 เสียไป 36 ประตูมีอยู่ 29 คะแนนครับ ส่วนกาดิชนะครับอยู่อันดับที่ 18 นะครับ แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 3 เสมอ 9 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 19 เสียไป 36 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 8 นัดหลังสุด บาเลนเซียครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอกันไป 3 นัด แล้วก็เป็นฝั่งกาดิชครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้กันได้ครับ เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เป็นศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างเบเลเนนส์เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอนาซิองนานะครับ เตะกันในเวลาตี 3:45 นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านนะครับเบเลเนนส์อยู่อันดับบ๊วยของตารางนะครับ แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ไป 11 ยิงได้ 11 เสียไป 33 ประตูมีอยู่ 12 คะแนนครับ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอยู่อันดับที่ 2 ครับ แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 15 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 35 เสียไป 12 ประตูมีอยู่ 47 คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเบเรเนนครับไม่เคยเอาชนะลิสบอนได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งเบเรเนนทำได้ดีสุดก็คือเป็นการเสมอกับลิสบอนไป 1 เกม โดย 9 เกมที่เหลือเป็นฝั่งลิสบอนเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบเลเนนเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 6 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เบเลเนนบุกไปเสมอกับมาริติโมมาได้ 1-1 ครับ ส่วนลิสบอนนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 8 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ลิสบอนเอาชนะเบนฟิก้าในศึกฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับเตะกันที่สนามกลางด้วยสกอร์2-1 ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับเบเลเนนนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะเป็นซิโก้เตเซล่ากับลาเฟลคามาโชนะครับแล้วก็ 1 รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นชิมาอากาสนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าฟานคริมคาวันโยกุนซือของทีมนะครับจะวางระบบ 3-5-2 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีซูซ่ายาย่าแล้วก็ลูโควิดผนึกเล่นเป็นแดนกลางในวันนี้นะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้จะใช้เปโดนูโน่จับคู่กับซาฟิล่าลงล่าตาข่ายคู่กันวันนี้ครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีเลยนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งรายที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็จะเป็นเซบาสเตียนโกอาเตสที่ไปลงเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ารูเบนอารูลิมกุนซือของทีมจะวางระบบ 3-4-3 เช่นเดิมนะครับคู่ตรงกลางครับก็จะเป็นดานิเอลบากันชาจับคู่กับชาวปารินยาสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับแล้วก็ 3 ประสานในหน้าวันนี้จะใช้ปาโบซาลาเบียเปาลินโยแล้วก็โปเต้เล่นเป็น 3 ประสานในแดนรุกวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับเจ้าบ้านเบเลเนนนะครับอยู่อันดับที่ 8 หลังท้ายของตารางนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป 1 เกม เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของเบเลเนนก็ไม่แปลกใจเลยที่ตกไปอยู่ที่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ในปีนี้ก็ถามว่าคั่วแชมป์ไหมก็คั่วแชมป์กับปอร์โต้นะครับ แต่โดนปอร์โต้ทิ้งห่างไปถึง 9 คะแนนแล้วนะครับ ก็เป็นงานหนักหน่อยที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะไล่ตามนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิสบอนนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เรียกได้ว่าฟอร์มก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าเทียบกับชื่อชั้นหรือว่าผลงานที่ผ่านมา และเราไปส่องตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับ ผู้เล่น top player ของทั้ง 2 ทีมนะครับเบเลเนนนะครับก็จะมีหลุยส์ฟิลิเป้ที่มีค่าเรตติ้งสูงสุดก็จะเป็น 6.83 นะครับ ซึ่งหลุยส์ฟิลิเป้ก็เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนก็จะเป็นโปเต้แนวรุกของทีมนะครับมีค่าเรตติ้งสูงถึง 7.47 นะครับ ดาวซัลโวของทีมนะครับเบเลเนนก็จะมีซาฟิล่าที่กดไปแล้ว 4 ประตูในฤดูกาลนี้ ส่วนลิสบอนนะครับก็จะมีเปาลินโยกับโปเต้ที่กดไปแล้วคนละ 6 ลูกในฤดูกาลนี้นะครับ โดยที่จะมีปาโบซาเบียที่ยิงไป 4 ประตู ซึ่งทั้ง 3 รายลงเล่นในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผู้เล่นที่แอสซิสต์มากสุดนะครับ ฝั่งเบเลเนนก็จะเป็นคาราก้าที่แอสซิสต์ไปแล้ว 2 ลูกนะครับ ส่วนฝั่งลิสบอนก็จะเป็นโปเต้ที่แอสซิสต์ไปแล้ว 5 ประตูนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับ จากเรทราคานี้ผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ 3 แต้มก็ไม่แคล้วที่ฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนจะคว้าออกไปได้ ซึ่งถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเทียบผู้เล่นเทียบกับระบบทีมของทั้ง 2 ทีมนะครับ เกมวันนี้เจ้าบ้านเบเนนไม่น่ารอดนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ผมแนะนำเลือกเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนปูพรมถล่มแหลกฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลใน 5 คู่วันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับใน 5 คู่นี้มีคู่ไหนบ้างที่สกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่หรือคู่ไหนที่ขัดใจเพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับกับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ